สวัสดีครับ หน้านี้นะฮะจะมีการอธิบายในเรื่องของการดูแลทรวดทรงองค์เอวของเรานะครับ ควบคุมน้ำหนักของเรานะฮะ เรามาดูกันนะฮะว่ามีโครงการอะไรน่ารักน่าดูบ้างนะฮะ เห็นไหมฮะ ชื่อก็เพราะมากเลยโครงการนี้ Bye Bye Calorie ครับ เป็นโครงการแข่งขันกันลดน้ำหนัก นะฮะเขามีอยู่ 3 รุ่นนะครับเขาไม่เอาเปรียบกันนะฮะ ใครก็ตามนะที่น้ำหนักคิดว่าตัวเองน้ำหนักเยอะนะครับ ก็เข้าไปสมัครนะครับ พอสมัครแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเป็นรางวัลจูงใจก็คือว่าคุณได้สวยด้วยหุ่นดีด้วยแล้วได้ เงินสด 50,000 บาท รางวัลชมเชยยังมีอีกนะฮะ และที่สำคัญก็คือยังได้ท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจฮ่องกง 3 วัน 2 คืนด้วย เห็นไหมฮะ จะลดทั้งทีเนี่ยยังมีคนมาสร้างแรงจูงใจให้เรา และเราจะไม่ลดเหรอครับ ระยะเวลาการแข่งขัน 3 เดือนนะครับ ตอนนี้เริ่มสมัครกันนะฮะวันที่ 13 ถึงวันที่ 20 ตุลา เห็นนะฮะ อันนี้จูงใจแล้ว คราวนี้คนที่ไม่ได้แข่งลองดูนะ ลองดูการลดแบบสบายๆนะฮะ สมมุติว่าเราไม่ได้แข่ง แต่เราอยากลดแค่สัปดาห์ละโล 2 โล อย่างนี้ไม่ชนะนะฮะ ถ้าอยากชนะเดี๋ยวดู step ต่อไป แต่เรามาดูการลดแบบพอท้วมๆนะฮะ พอท้วมๆนะครับ เช้าทานปกตินะ กลางวันทานปกติ บวกกับผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะแนะนำ เย็นก็ทานอาหารปกติ แล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำ นะครับ ที่จะแนะนำมีอย่างนี้ฮะ Box for Slim สำหรับมื้ออาหารนะครับที่เราทานไปเนี่ยมีแป้งมีน้ำตาลนะเราทานไป 100% บล็อกมันออกไปซะ 20 30 40% ก็แล้วแต่ นะครับ เสร็จแล้วส่วนที่เหลือค่อยเอาไปใช้ในร่างกาย เห็นว่ามันก็จะไม่เหลือนะครับ ส่วนที่เกินเอาไว้ในร่างกายเราก็จะไม่อ้วนขึ้น นะแต่ถ้าเราได้เผาผลาญล่ะครับ เอาชาเขียวเข้าไปเผาผลาญซะนะฮะชาเขียวนี่ช่วยในการเร่งการเผาผลาญนะครับลดไขมันต้านมะเร็งอีกต่างหาก เท่านั้นยังไม่พอนะครับเอาผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดอกคำฝอยเข้าไปเร่งการเผาผลาญไขมันอีก นะฮะคราวนี้ก็จึงลดเข้าไปเร็วใหญ่ นะครับ อันนี้แค่สัปดาห์ละกิโล2กิโล เรามาดูสูตรเร่งรัด อันนี้สูตรเร่งรัด 2-4 กิโล นะครับเราเรียกสูตรนี้ว่าอดมื้อกินมื้อนะครับคือไม่ให้ท่านกินทุกมื้อแล้วคราวนี้ มื้อแรกนะฮะ อันนี้เลยเช้าเย็นนี่เลยให้ทานเซเลนเดลีนเป็นโปรตีนนะฮะทานทัก2ช้อนโต๊ะนะพูนๆก็ได้เพราะว่าเป็นประโยชน์แต่ไม่ทำให้อ้วน นะครับ อันที่2เนี่ยนะครับค่อยทานกลูโคแมนแนน นะกลูโคแมนแนนนี่จะเป็นเส้นใยนะของผัก นะแต่ว่าเป็น ตัวคาร์โบไฮเดรตที่เป็นผักโมเลกุลใหญ่เพราะนั่นจะเข้าไปถ่วงท้องให้เราไม่รู้สึกหิว ตัวที่3ก็จะเป็นไฟโบลีน อันนี้เป็นเส้นใยเหมือนกันนะฮะช่วยในการขับถ่าย แต่ว่าไม่ทำให้เรารู้สึกหิวเพราะว่าไปถ่วงนะฮะ เราทานตัวนี้ไปเนี่ยก่อนอาหารประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะฮะหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ตรงนี้เนี่ยฮะเส้นใยพวกนี้ไปถ่วงทำให้เราไม่หิวแล้วทานอะไรก็ทานได้นิดหน่อยพออยู่พออยู่นะครับส่วนอันที่3เราก็ทานเหมือนเดิมครับเรื่องการเผาผลาญก็อาจจะเป็น ชาเขียวหรือว่า CLA 900 นะครับแค่นี้เองครับสัปดาห์ละ 2-4 กิโลนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงตัว Box for Slim นะครับถ้าท่านไม่ใช่แข่งขันนะฮะหรือว่าต้องการลดอย่างเร่งรัดเนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งฮะที่ควบคุมสัดส่วนของท่านเวลาท่านทานของมันๆนะครับ อย่างเช่นท่านทานข้าวขาหมูไปสักจานหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับท่านรู้สึกว่าอึดอัดจังเลยนะกลัวจะอ้วน นะกังวลให้ทาน Fat Blocker นะครับ Fat Blocker นี่จะทำให้ส่วนที่เป็นไขมันเนี่ยฮะ ถูกดูดซึมออกไปเข้าร่างกายน้อยและส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะขับถ่ายออกไปนะไขมันก็จะไม่อยู่ในร่างกายเราเยอะนะครับไม่สะสมเราก็ไม่อ้วนนะครับ แต่ตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ใหม่โซยาเวย์โปรตีนนะโซยาเวย์โปรตีนตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารสกัดนะครับเป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง นะครับแล้วก็ จากหางนมที่เขามาทำเนยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีประโยชน์นะครับแต่ไม่ทำให้อ้วนนะครับ คราวนี้พอเราทานตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่หิวเหมือนกันนะฮะแต่ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยได้เยอะทีเดียวนะฮะนอกจากว่า โปรตีนตัวนี้ไม่ทำให้เราอ้วนแล้วยังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เราด้วยแต่ไม่เสริมสร้างความอ้วนนะครับ หรือเราดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ ส่วนเกินของอาหารต่างๆนะฮะที่จะนำไปเป็นพลังงานแล้วใช้ไม่หมดเนี่ย ให้ทานตัวนี้สลิมฟิต เห็นไหมดูหุ่นของสาวคนนี้ slim มากเลยนะครับเพราะว่าทานแล้วก็ทานสลิมฟิตตามอยู่ตลอดนะฮะก็ขับถ่ายออกไป แต่พอหุ่นนี้สิครับหุ่นนี้เป็นหุ่นที่ผู้ชายอยากได้ นะครับเพราะว่า firm มากกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับเราเรียกว่า Fit and Firm นะฮะ Fit and Firm เนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อสร้างมวลกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงแล้วก็ไม่ล้าง่ายเวลาเราออกกำลัง เวลาเราทานเข้าไปถ้าเราไม่ออกกำลังเราจะอ้วน นะครับแล้วก็ทานได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย แต่ถ้าเราทานไปแล้วเราออกกำลังความอ้วนไม่เกิดแต่คุณผู้ชายเกิดเป็นกล้ามเนื้อคุณผู้หญิงเกิดเป็นความกระชับ นะฮะแขนไม่ห้อย อย่างนี้ดีไหมฮะแต่คุณผู้ชายเนี่ยบึกบักนะครับพอบึกบักแล้วหุ่นดีเดินก็สง่านะครับ แล้วเรามาดูผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปแคนซีนแคนซีนนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเราไม่ได้ทานเองแต่เราให้น้องๆนะครับน้องๆอายุ9ถึง16 ขวบทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็จะเป็น ปีทองของเขาเนี่ยจะเป็นปีที่ ก่อนมีประจำเดือนคือทำให้เขาสูงได้ปี๊ดๆเลยสูงเร็วขึ้นเร็วมากผู้ชายก็เหมือนกันนะ ตอน10 ขวบนะครับถึงอายุ16เนี่ยจะเป็นปีทองของเด็กผู้ชายที่ในเรื่องความสูงนะฮะแต่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเลยจากนั้นก็ยังสูงได้ฮะแต่ไม่เรียกว่าปีทองนะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะคนที่เกิน16นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมครับสูงกันทั้งหมู่บ้านเลยหมู่บ้านนี้ทานแคนซีนครับ แล้วก็ไม่ได้ทานอะไรมากนะครับก็ทานตามที่กำหนดไม่กี่เม็ดนะฮะอันนี้ผมให้ไปเปิดดูอีกทีหนึ่งผมเกรงว่าจะบอกไปแล้วเดี๋ยวอาจจะพลาดนะฮะ ก็จะมาดูว่าคราวนี้สาวๆมาดีไซน์หุ่นตัวเองกันดีไหม ส่วนที่มันใหญ่ก็ให้มันเล็กลงบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นเอวต้นขานะฮะหรือว่าท้องแขนนะฮะก็ลองดูว่าตัวนี้ เป็นสารสกัดจากคาเฟอีนนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น cooling agent นวดไปแล้วจะเย็นนะฮะ เป็น dramatic นะครับเป็น body creator dramatic body ก็คือการที่เราดูแลแล้วก็ create มันเราอยากได้แบบไหนเรา create มันนะฮะออกแบบมัน เพราะนั้นจะนวดตรงไหนก็นวดนะครับนวดบ่อยๆนะครับก็ทำให้ส่วนนั้นยุบลงนะครับคราวนี้ก็มีการนวดยุบแล้วก็จะมีการนวดแล้วก็เพิ่มอันนี้ถ้าเราอยากให้ส่วนไหนใหญ่เราก็นวดเพิ่มนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสารสกัดจากกาวเครือขาวนะครับ Dramatic Puralia Base Cream นะฮะเป็น base cream ก็จำชื่อไว้นะครับถ้าจะใช้นะครับ ในการออกแบบนะครับควบคุมดูแลน้ำหนักสัดส่วนต่างๆนะครับในสไลด์ตรงนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะครับ ยังมีอะไรดีๆมาฝากท่านอีกนะครับแต่ว่าเนื้อหาจะเยอะเกินนะครับและเดี๋ยวเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โชคดีนะครับสวัสดีครับ